วันนี้ธนูสิงห์มาโดครับคมพยัคฆ์วางแข้งขวา
ดูแตก ขาของธนูสิงห์ ฮุกซ้ายธนูสิงห์ฮุกซ้าย
คมพยัคฆ์ต่อยซ้าย เตะเจาะยางอีกแล้ว
พยัคฆ์เตะขวาและต่อยเตะขาเอาไปแล้วครับ
ธนูสิงห์ เหมือนจะเห็นแผลแล้วครับ
เดี๋ยวก็ไม่ถึงยกห้าอีกคู่หนึ่งอะ
<laughs> ดูซิว่าชกอัพจะเป็นอย่างไรบวกด้วยศอก
อีกแล้ว ใครไหม ครับใครตีใครต้องปักหลักใส่กันครับ
ปักศอก ต่อยหมัดหนึ่งสองสามเตะเจาะยางอีกแล้วธนูสิงห์
ธนูสิงห์ ต่อยหมัดแล้วคว้าในเห็นไหม
จับได้ใครตีใครครับ
ได้เห็นไหมใน
ก็เจอสวนทันที
สองครับต่อยหมัดจิ้มลำตัว
หนึ่งสองสามจิ้มลำตัวครับหมัดที่สามของท่าน
ดูสิงห์ต่อยหมัดเตะขวาเอาอีกแล้ว
ธนูสิงห์จิ้มหมัดขวาเตะ ธนูสิงห์เตะซ้าย
ขวาของ คมพยัคฆ์
เอาธนู
ซ้ายของธนูสิงห์
ครบอ้าว
มาผู้นำรายการครับไม่เข้มได้อย่างไร
ยักษ์ เดี๋ยวธนูสิงห์จะได้ใจถอยไม่ได้เดี๋ยวได้ใจ
โอ้โหซ้ายครับ ประกบแล้วตี
ประกอบแล้วไอ้
ตีสูงสูงครับตีสูงสูง
เอาละเริ่มเริ่มจะเห็นในครับเริ่มจะเห็นใน
ห้องเครื่องอย่ายุ่ง ห้องเครื่องอย่ายุ่งตีสูงสูงครับ
เขย่าเขย่าเด้งเข่าขวามา
ตีได้ตีไป
ธนูแข้งหน้าของคมพยัคฆ์เลยแข้งซ้ายนี่ครับ
ขวามาติด
เตะขวามันก็ติด
โดนฮุกซ้ายครับ
ฮุกซ้ายของคมพยัคฆ์สู้กันเล่นนอกเนี่ยมันกว่าเยอะเขาว่าอย่างนั้นธนูสิงห์เตะขวาต่อยหมัดหนึ่งสอง
จับแล้วตีมา ต่อยขวาแล้วเตะขาครับธนูสิงห์ ต่อยขวาเจอซ้ายของคมพยัคฆ์
คมพยัคฆ์เตะซ้ายเตะซ้ายตีไปเลยครับ
ถ้าตีได้กรรมการจะปล่อยให้ตี
ถ้าตีไม่ได้ก็ต้องแยกแล้วครับอย่างนี้ก็ไปคุณให้ผมก็คืนงดเชื่อเบื่อทวง สลับขาเตะซ้ายซ้ายมาซ้ายคืนขวาเติมเรียกขวา
ก็แบบนี้
น่าจะเดือด
สู้กันแบบนี้
เตะ
ต้องสู้กันตัว
ซ้ายโหนตัวอีกต่างหาก
อีก
โคามชู โอ้ยโอ้โห
มา
เตะเขา ตัวเองโดนเข้าร่องแข้งเขานาอ้าวซ้ายมาแล้ว
ลูกนี้
โอ้โห
เริ่มจะสนุก ขยับขยับแต่ไม่มีจังหวะครับธนูสิงห์
เอาแฟนอยากดูตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ ทางด้านคมพยัคฆ์
ซัดซัดซ้ายมา
อ่าซ้ายมาซ้ายคืน
เอาไหม
คนละแข้ง
เอาไหม
คนละแข้ง
เอาไหมซ้าย
เอาอีก เอาอีก
ซ้าย
เอา
ซ้ายไปขวาสวนครับขวามา
ขวามาเกี่ยวไม่ลง
จับใน ตีไหม
ตีกระบาดเหน็บกันเบาๆไม่เนื้อ
ถนัดไม่เนื้อ ไม่เหน็บไม่เนื้อ
ไม่เนื้อไม่หนักอย่ายกนี้
เอาไป
มาคุมจังหวะ
เอาธนูสิงห์ ธนูสิงห์ว่าเอาขวากันคนละดอก
คมพยัคฆ์ ธนูสิงห์ รวบล็อกเงินครับน้ำเงินชนะครับแม่ สุด